タイの田舎のキッチンはこんな感じです。日本とは違いすぎるけど、なんとか洗います。今日はタイ正月なので、朝からいろんな人が来て、タイミュージックと酒盛りで盛り上がってます。
田舎生活やっていけるんでしょうか。なんとか今のところは大丈夫ですけど。すごい、家の中が日本とは違いすぎる。なんかいい匂いがしてきた。あー、ผักขี้เมาเนื้อผักขี้เมา
อร่อย
わー、หอมหอม
อร่อยอืม
おいしそう。
อร่อยได้ชิมเด้อ
うん。
อร่อย
えー、อันนี้
ใบใบกะเพรา
กระเป๋า ใบกระเป๋า
จ้ะ ใบกะเพรา
อ๋อหอมหอม
อืม
โอ้กินนะ น่าจะอร่อยนะ
อืมอร่อยอร่อย
อืมอร่อย
ที่ชอบทำกับข้าวชอบมากเป็นชีวิตจิตใจเออ
อืม โอ้พริกไทยสด
อืม
ญี่ปุ่นไม่มีพริกไทยสด
อืม
อืม
เราต้องใส่พริกไทยสดแล้วก็อร่อย
อืม
โอเคจ้ะเรียบร้อย
โอเค เอา
อืมผัดอะไรนะครับวันนี้
มีไหมมีไหม
เออ
ขี้เมาเหรอ
ผัดขี้เมา
ผัดขี้เมาเนื้อ
จ้า
อ่าหล่นตอนนี้แหละไม่ได้แดกกันตอนนี้แหละ
わあ。
<laughs>
<laughs>
โอเค
เบ้
あー。
อืม ขี้เมาเนื้อ
おーっと、この赤いお酒はもしかして。
ใช่ไหมใช่ไหมสวะสวะชิเป
เสือสิบเอ็ดตัว
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมชิเปตัว
เออ อันนี้แหละเขาเรียกว่าสิงห์ขนองนา
เขา
อะ
เขาบอกบ่รู้จักหรอกอย่าไปบอกเขาอย่าไปบอกเขา
อะไรนะ
จะไม่บอกมันก็ไม่รู้เนี่ย
อันนี้ใส่อ๋อ
เสือสิบเอ็ดตัว
อืม
วิสกี้
ใส่วิสกี้
อันนี้ตัวที่สิบสอง อันนี้ตัวที่สิบสอง
อย่าไปกินมัน มัน
เอา อี คิวอี
อิคิวซังคือเสียงเสียงเสียง
คิว อีคิวเขาเรียก อีคิว
一休さん
จ้าอิคิวซังคือเสียง
ภาษาไทย
พระอืมอืม
อืม
อ๋อ
อืมไม่ใช่ไม่ใช่ภาษาใต้
คิวซัง
ภาษาไทย
อิคิวซังก็คือเสียงดังเสียงเบา
うん。อ
เขาเรียกื
ม
ภาษาไทยเขาเรียกว่าอิคิวซัง
えー。
えー、こちらでは何やってるんだろう。
นี่คนมันนาไปได้เมียอยู่ตัวของมะนาว
บ่รู้จัก บ่รู้จัก
ปิ้งหมูปิ้งหมูปิ้ง
หมูปิ้ง
อ่าหมูปิ้ง
อ๋อนี่ว่าใบ
อยู่ใกล้ๆกับวัดอะ
กล้วย
อ๋อนี่ใบกล้วย
อืม
วัดของมะนาว
ทำอะไรใบกล้วยโห
เอามาเอามาอุ่นข้าวหลาม
อ๋อうんข้าวหลามข้าวหลาม 温めลอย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 อ่ะอ่ะใส่บอย
นี่ร้อยร้อย นี่ร้อยร้อย เออ
อ่า
ร้อยร้อยร้อยนี่ก็ร้อย
อ่าอ่า
นี่ก็ร้อย ร้อยร้อยร้อย
หอมหอม
หอมอืม
เอาให้ไปเกินนะเอาวะ
บวย
เอ๊ะ
อันนี้ส่งให้ปูนี่ส่งให้ปูส่งให้ปู
อ่ะ
เอง
はいどうぞ
เองเอาก่อนเดี๋ยวปู่เอาที่หลัง
อ่ะ
เองก่อน
แมวกิน
เงา
เองเอามาอยู่มั่ง
ไหวไหมล่ะ
อ่าดูครับ
มันต้องกินเหล้า
กินเหล้าก่อน
คนญี่ปุ่นกินเหล้าดองยา
เออ
ฆ่าเชื้อโควิด
นะเนี่ย เออ
เป็นแอลกอฮอล์
เฮ้ยใครมีบวยวะ
ฆ่าโควิด
นี่บอยบอย
นี่ไงบ๊วย
อ๋อเอาไปลองเหล้า
เออ หอมนะ
ต้องฮัดลูกต้องฮัด
บ้าบอย
เด่นให้
เงา
เอา
<laughs>
เมาแล้วเมาแล้ว
ให้หมดเลย
เมาแล้ว
เออเอา
มันดีเด้มันดี
อ้าวดื่ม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 
หมกแก้วนะ
เออ
เออหมดแก้วหมดแก้ว
ไม่หมดก็ได้
เดี๋ยวให้หมดเลย
เฮ้ยไม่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 
หมดเลยเอ
อ
ไม่แล้วไม่แล้ว
อ
ื
แม
ม
มันห้อนด้วย
่ปู่รัก
今日のお昼はムーガタ。で、なんか今日すっごい暑いので、もうビールを飲むことにしました。くまモン。で、ナムチムが、この唐辛子、フレッシュの唐辛子のナムチム。でもやっぱ香りがすっごい良くて美味しい。で、まあ今一息ついたとこですけど、なんかのんびりしてます、なんか。この部屋どうやったら片付くんだろう。いや、もうね、片付けてもね、片付けてくれないから、諦めてます。
ねえ、すごいよね、洋服。 <laughs> もうね、やってもやっても無理だからね、もうやらなくていいよって言われて、なんかその意味もわかるような気がしました。もう本当にやってもやっても散らかるんですよ。ねえ、日本とはなんか大違いの生活ですけど、ここに入れてる私もすごいのかなって思いました。 <laughs> 昼間からいい気分ですね、今日は。